เจ็บปวดที่สุดได้ยินเสียงแฟนอยู่กับหญิงอื่น เกรซ กาญจน์เกล้ายอมรับแบบไม่อายเป็นคนเรื่องเยอะ เกรซ กาญจน์เกล้าเล่าว่ามีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำตรงเวลามากจนเรารู้สึกตัวเองไม่ไหวเป็นคนเยอะไหมนัดเที่ยงต้องเป็นเที่ยงเพราะว่าหนูต้องกินข้าวตอนเที่ยงเราจะไม่กินข้าวตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหรือตอนเที่ยงครึ่งเพราะเราจะกินข้าวตอนเที่ยงตรงคือดำน้ำก็ต้องดำน้ำนอนตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วต้องตื่นหกโมงเช้าตีห้าเพื่อตื่นไปดำน้ำเอาแสงแรกที่น้ำใสที่สุดในช่วงนั้นกินยากอยู่ยากนอนยากค่ะนอนก็ต้องแบบมืดสนิทมีอะไรโผล่มานิดนึงก็ไม่ได้แล้วเสียงก็คือห้ามมีเสียงอะไรเลยสักนิดเดียวคือมีเสียงนิดเราก็ตื่นแล้วเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนคือยากมากมีความรักครั้งหนึ่งที่ทำให้เกรซรู้สึกว่าต้องใช้สมองมากกว่าหัวใจจะได้ไม่เจ็บยิ่งเราให้อภัยเราจะยิ่งคาดหวังแล้วมันจะยิ่งเจ็บขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบพอเถอะเหมือนเรามีโมเมนต์ที่เราต้องใช้สมองบ้างบางทีเราใช้ใจอย่างเดียวเราสู้มากจนแบบเราหันมาดูตัวเองอีกครั้งสะบักสะบอมไม่ไหวมันเจ็บจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอาละเราต้องพอแล้วเราต้องรักตัวเองแล้วเป็นความรักที่ทำให้เราเจ็บปวดมากที่สุดตีสี่โทรศัพท์โทรเข้ามาแต่ไม่มีเสียงแฟนค่ะเป็นเสียงผู้หญิงค่ะคือเหมือนอยู่ด้วยกันสองคนประมาณนั้นโทรศัพท์ลั่นหรือเปล่าไม่รู้เอาจริงๆไหมคะทุกวันนี้ยังไม่รู้คำตอบมันเป็นอย่างไรตอนนั้นโคตรทรมานเลยค่ะเราคิดว่าอะไรเนี่ยยิ่งกว่าในละครอีกหลังจากที่เกรซโทรหาแล้วเขาไม่รับก็โทรอีกเป็นสิบสายของมันขึ้นไม่ไหวแล้วฉันจะไปเดี๋ยวนี้ในใจมันแตกสลายแล้วเต็มไปด้วยคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วสโนไวท์กับผู้ชายทั้งเจ็ดมาอย่างไรอันนี้คือฉายาที่เพื่อนตั้งให้คือมันเป็นช่วงที่เลิกกับพี่ก้องแหละค่ะค่อยๆมีคนเข้ามาคุยจนถึงช่วงที่ประมาณเจ็ดคนเพื่อนสนิทก็เลยตั้งให้เรียกเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ